ขอโทษนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
อื มขยันสัมภาษณ์จริงๆ อี พี ที่เก้าหมื่นสอง
รอบที่แล้วยังไม่จบเรื่องความชอบเลย
ค่ะ
จบสักเรื่องไหม
อะค่ะ อยากรู้ว่าชอบเพลงอะไรอะคะ
อืมน้ำลายซิลลี่ฟูล
โอ้น้ำลาย Silly Fools เลยเหรอ
อืม
โอ้เกิดยุคนั้นพอดีเลยใช่ไหมคะ
ยุคเก้าศูนย์
โอ้ไหนลองให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
น้ำลาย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 อ๋อ ประมาณเนี้ย
ทำนองไม่ค่อยคุ้นนะคะ
อืมเคยฟังป่ะ
มันเป็นเพลงร็อกนะ
เคยฟังหรือเปล่า
เคยฟังไงพี่โต
จากไหมซิลลี่ฟูลอ่ะ
พี่โตใช่ไหม
อืมพี่โต
มันเป็นเพลงร็อกนะ
ขายแซนด์วิชอ่ะ
อ๋อ
ว่าแล้วก็หิวอยากกินแซนด์วิชสักหนึ่งอัน
ขออีกรอบ ขออีกรอบ ขอแบบชัดๆชัดๆ
น้ำลาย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 แค่นี้แหละ
ไม่น่าใช่เวอร์ชันเดียวกัน
ใช่ลองไปหาดูดิขอร้องแบบนี้งั้นอ่ะ
อย่าลืมไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์แบรนด์เลียหนามกันด้วยนะ
มีทั้งอาหารเม่นแคระโฟมอาบน้ำ และสเปรย์ทำความสะอาดบ้านเลยนะ